น้ำยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ครับด้านนี้ เขาจะไล่ออกมาเรื่อยๆนะ แต่ก็โอเคนะครับถึงเวลาเก็บก็ ต้องเก็บนะครับ ได้เวลาแล้วก็ต้อง ดำเนินการเลยนะครับ ต้องขอนะครับต้องขอ นะครับแต่ว่าฝั่งฝั่งที่ให้ให้ดูเมื่อกี้ก็ โอเคกว่านะครับเดี๋ยวให้ดู อีกด้านหนึ่งเนาะ อันนี้ เป็นกล่องใส่รวงนะครับ รวงสวยๆก็ ตัดใส่ถาดตัด เป็นเป็นรวงนะครับ เป็นรวง จะได้ อธิบายนะครับขออนุญาตนะครับ ถ้า ท่านใดทราบแล้วก็เพิ่มเติมอีกหน่อยนึงนะครับเป็นอันนี้เป็น ไม้ฝาเชื้อรานะครับไม้ฝาเชื้อรา โครงเป็นโครงเหล็กครับโครงเหล็กนะครับ ผมเป็นเหล็ก ที่เหลือจากการสร้างอุปกรณ์ของผมนะครับ แล้วก็ข้างบนนะครับเป็นไม้นะครับที่ผึ้งจะไปเกาะลวงหลังข้างล่างตรงนี้ก็เป็นไม้นะครับโอ้ไม่ใช่ไม้สิไม้ฝาเชื้อราครับนี่อันนี้ก็เป็นไม้ฝาเชื้อราทั้งหมดเลย ตรงนี้ตรงเดียวครับที่เป็นไม้แล้วก็ตรงรูด้านเข้าสร้างเพื่อหลอก ผึ้งว่าเป็น โครงไม้เนาะ ดูใกล้ๆอีกแป๊บนึงครับ คุณนะ ถึกตอดไลแม่ครับผู้ซอยผม แฟนตักเองครับมาช่วยกัน เก็บน้ำผึ้งครับ สวยอยู่ครับ เนาะ อ่ะเดี๋ยวตักจะนับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ประมาณหกรวงข้างในอีกนะครับ สวยอยู่ครับ เหมือนเดิมครับเพราะว่าตรงนี้สถานที่ตั้งบางคนก็ยังไม่เข้าใจนะ เดี๋ยวผมจะออกห่างๆให้ดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นบ้านตักเรียกโพนเนาะ โพนนะครับหรือไม่แน่ใจว่า <laughs> ภาษากลางเขาเรียกว่าอะไรเนาะ เป็นเนินดินนะครับ จอมปลวก นะครับจอมปลวกใหญ่นะครับ เนินดินตรงนี้เป็นสวนยางพารานะครับ มาขอตั้งของพี่สาวครับ สวนยางพาราพี่ไก่เนาะ พี่บอย นะครับขอบคุณมาก ขอตั้งนะครับขอตั้งรอผึ้งของพี่เขาหลายปีแล้วล่ะครับตั้งตั้งอยู่ตรงนี้ นะครับ สวนยางแม่สาครสาลีนะครับยังคิดถึงเหมือนเดิม นะครับบรรยากาศรอบๆครับตรงนี้เป็น ร่มต้นไม้นะครับต้นไม้ เป็นร่มเย็นสบายดีครับ อ่ะ นะครับ เป็นรถซาเล้งนะครับมาเก็บอุปกรณ์ นะครับตรงนี้ ถังใส่น้ำผึ้งครับถังใส่น้ำผึ้ง อยากดูไหมครับข้างในเยอะไหมผมเก็บมาได้ ได้กี่ลังละหนึ่ง อ่า สามลังนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตักเอาเปิดให้ดู นะครับ ควันต้องมาก่อนนะครับ ถ้าเก็บน้ำผึ้งนะ สามลังนะครับเดี๋ยวดูก่อน นะครับ สามลังครับเยอะอยู่ครับ ครับเหมือนเดิมครับ ไม่ได้ อ่าไม่มีผู้ช่วยถ่ายแฟนให้แฟนเป็นคนไอ้นี่เดี๋ยวต้องขออนุญาตเก็บนะครับ ขออนุญาตเก็บ สิ่งไหนดีก็เก็บไว้นะครับท้ายคลิปเป็นแนวทางในการ ทำกล่องล่อผึ้งสำหรับผู้ที่สนใจนะครับเป็นอาชีพเสริมนะครับแล้วก็ ถ้าสิ่งไหนที่ไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับสิ่งไหนที่พูดไม่ เข้าหูก็พูดไม่ถูกหลักก็ต้องขออภัยนะครับ โอเคครับขออนุญาตนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ